นี่ก็ผ่านมา หลายปีแล้ว อามาก็เดินทางเรื่อย ไปโน่นบ้างไปนี่บ้าง เมื่อไม่กี่วันมานี้ก็ไปที่หุบเขาโพธิสัตว์ ของแม่ชีสันทนี ก็ไปเห็นสถานที่ แต่ละแห่งแต่ละแห่ง มันก็มีดีมีเสีย ในที่ทุกหนทุกแห่ง หลังจากนั้นก็เพิ่งไป ที่สวนโมกอันดามัน ที่คนกฤษ สีฟ้าก็เป็นญาติญาติ ร่วมทวด กันมา ที่ไปทำ ที่ปฏิบัติธรรมที่สวนโมกอันดามัน มี ด็อกเตอร์หมาจันยา มาอบรมอยู่ คนกฤษก็ อยากให้มีฝรั่งมาอบรมด้วย ก็ประกาศออกไป เอาก็จริงๆมีฝรั่งเพียงคนเดียว เพราะมันเป็นการเริ่มแรก ต้องใช้เวลานาน กว่าคนจะสนใจ ทำอะไรต้องมีความอดทนต้องมีความมุ่งมั่นต้องมีความตั้งใจ ถ้าพอไม่มีคนมาแล้วก็เบื่อ มันก็สำเร็จไม่ได้ อามาที่มาที่นี่ เคยพูดกับโยมจารีว่า ถ้าไม่มีใครมาไม่แต่โยมจารีคนเดียวอาตมาก็มา เพราะโยมจารีมีเจตนาที่ดี อยากจะใช้ที่ตรงนี้ให้เป็นที่ปฏิบัติธรรม ก็ต้องขอขอบใจญาติโยม ที่มาติดต่อกันหลายปีแล้ว มากบ้างน้อยบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับเหตุกับปัจจัย การที่เราจะก้าวหน้า ในการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องมีสัมมาทิฏฐิ เป็นตัวนำ ถ้าไม่มีสัมมาทิฏฐิ มันก็เดินทางผิด พระเจ้าตรัสว่าสัมมาทิฏฐิสมาทานาสัพพังทุกขังอุปัจจกุง คนจะพ้นจากความทุกข์ได้เพราะสมาทาน สัมมาทิฏฐิ อาจารย์พุทธทาสอธิบาย ไว้ว่าสมาทานกับอุปาทานคนละอย่าง สมาทานคือรับ มาถือไว้อย่างดี ไว้อย่างถูกต้อง อุปาทานคือยึดมั่นถือมั่น ข้าไปแบก ข้าไปโทนเอาไว้ มันก็ต้องหนักอกหนักใจ แต่ว่าถ้าเราสมาทาน สัมมาทิฏฐิ ความทุกข์ต่างๆก็จะ น้อยลงน้อยลง มนุษย์เราที่เกิดมาเนี่ย มันพาความทุกข์มาเสร็จแล้ว ในชีวิตของเรา ครั้งหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนท้ายๆแห่งชีวิตของพระองค์ วันหนึ่ง เรามานั่งตากแดด หัวเช้า พระอานนท์มาลูบพระวรกาย ของพระองค์ แล้วกราบทูลว่า เดี๋ยวนี้พระวรกายของพระองค์ไม่เหมือนก่อนแล้ว ดูเหมือนอย่างเหี่ยวย่น มีความชรา มา ครอบงำ พระองค์มากกว่าแต่ก่อน พระเจ้าตรัสว่าจริงอย่างนั้นอานนท์จริงอย่างนั้นอานนท์ ในความเกิดเนี่ย มันมีความตายอยู่แล้ว ในความ หนุ่มมันมีความแก่อยู่แล้ว ในความไม่มีโรค มันก็มีโรคอยู่แล้ว แต่คนไม่เข้าใจ เพราะว่าไม่มีสัมมาทิฏฐิ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ แต่คนพบ สิ่งสูงสุด ที่มนุษย์ควรจะ สนใจ ควรจะแสวงหา สิ่งที่พระเจ้าค้นพบคืออมตะธรรม อมตะธรรมคือธรรมะที่อยู่เหนือความตาย แล้วก็ สูงสุดก็คือนิพพาน แต่เราต้องเข้าใจว่าการอยู่เหนือความตาย ไม่ได้หมายถึงร่างกายไม่ตาย ร่างกายนี้เป็นสังขาร ถ้าเป็นสังขาร มันก็มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่บางคำว่าไม่ตายคือจิต ไม่รู้สึกว่ามีผู้ตาย อันเนี้ยที่มันยากที่สุด คือจิตมันรู้สึกว่ามีตัวตน มีอัตตา ที่คนโกศัก นำมาพูด ไอ้อัตตาเนี่ย มัน ทีแรกมันมีน้อยเมื่อเราเกิดมาใหม่ๆเด็กๆมีอัตตาน้อย แต่พอโตขึ้นโตขึ้นอัตตาก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ความรู้ว่าตัวตนมันเพิ่มขึ้น เฉพาะถ้าได้มีการศึกษา มีความรู้มีตำแหน่งมีทรัพย์สินเงินทอง ความจริง สิ่งเหล่านี้คือสมมติ ไม่ใช่ของจริงอะไร เป็นสิ่งสมมติ ว่าเรามีทรัพย์สินเท่านั้นเท่านี้ที่ดิน เท่านั้นเท่านี้ ที่ดินที่คนเคยที่คนยึดถือมาเป็นของเรา เขามีคนเคยยึดถือกันมาก่อน บางทีก็ตายในที่ดิน แปลงนั้นก็มี เราก็ไปซื้อไปยึดถือว่าเป็นของเราของเรา สักวันหนึ่ง เราก็ต้องจากไปเพราะจริงๆมันไม่มีอะไรเป็นของเรา มันเป็นของธรรมชาติ แต่คนไม่มีสัมมาทิฏฐิมองไม่เห็น ก็ทำให้เกิดปัญหาทำให้มีความทุกข์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ บำเพ็ญบารมีมามากมาย ตามพระคัมภีร์พูดว่าสี่อสงไขยแสนมหากัป มันนานมาก ที่นี้พวกเราเนี่ย เรารู้ไม่ได้ว่า อดีตเราเคยบำเพ็ญบารมีมากน้อยเท่าไหร่ แต่การปฏิบัติธรรมนี่คือการ สร้างบารมี คำว่าบารมีคือทำให้คุณธรรมมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จากวันหนึ่ง ก็จะเข้าใจธรรมะที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้และสอนเอาไว้ อาจจะเป็นไปได้ ถ้าเราตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆ โดย พยายามสังเกต เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ภายในตัวชีวิตของเราเอง และ ชีวิตของผู้อื่น ในสิ่งแวดล้อมต่างๆ เดี๋ยวนี้โลกมันเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี รู้กันไปหมด โลกมันกว้าง เอาโลกมาใส่ไว้ในฝ่ามือ ดูเรื่องอะไรก็ได้ ความรู้เหล่านี้ มาจากการคิดค้นของมนุษย์ นั่นเอง ไม่ได้มาจากสัตว์เดรัจฉานเลย สัตว์เดรัจฉานมันทำอย่างนี้ไม่ได้ มนุษย์เท่านั้นที่สามารถทำได้ เราเป็นหนี้บุญคุณ ของคนจำนวนมากมาย ที่เขาคิดสิ่งนี้สร้างสิ่งนี้ ให้เราได้สะดวกสบาย และอย่างเครื่องขยายเสียง ที่ขยายเสียงได้เนี่ย เมื่อก่อนมันไม่มี มาร้อยปีกว่ามานี้มันไม่มีเครื่องขยายเสียง มาใช้ปากเปล่าพูดตะโกนกันไป มนุษย์ก็คิด พยายามทำให้เสียงมันดังไปไกล วิธีนั้นวิธีนี้ จนกระทั่ง มีเครื่องขยายเสียงขึ้นมา อย่างโทรศัพท์ ที่พกพากันอยู่ เมื่อก่อนมันไม่มี เดี๋ยวนี้ก็มีกันทุกคนเด็กๆก็มี ในโทรศัพท์มือถือต้องการดูอะไรได้ ก็บันทึกเอาไว้ เรื่องราวต่างๆเรื่อง ร้อยกว่าปีมาแล้ว มานั่งรถไปที่นั่นที่นี่บางทีนั่งไปกับพระ พระท่านเล่นคอมพิวเตอร์ อามาก็ลองถามดูว่า ไหนเขาลองเปิด หนังตะลุงที่เคยมีชื่อเสียง ประมาณร้อยกว่าปี มีไหม พอเขาไปค้นก็มีจริง มโนราที่มีชื่อเสียงร้อยกว่าปีที่ผ่านมามีไหม มันก็มี ศัพท์ภาษาอังกฤษ ถ้า ต้องการจะรู้ว่ามันแปลว่าอะไร มันก็มี เรียกว่ามีพร้อมทุกอย่าง เพราะนั้นมนุษย์เราเนี่ยก็ช่วยกันคิดช่วยกัน สร้างขึ้นมา เราก็เป็นหนี้บุญคุณ ของคนอื่นแต่ว่าคนทั่วไปไม่ก็รู้สึกอย่างนี้ คิดว่าเรามีสตางค์ได้ไปซื้อของมา เอามาใช้ ถ้าเขา ไม่ผลิตสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาแม้เรามีสตางค์เราจะไปซื้อที่ไหน แม้แต่อาหารที่เรากินกันทุกวันถ้าไม่มีคนผลิตอาหารขึ้นมาเราจะไปซื้อกิน ได้อย่างไร แต่คนไม่ค่อยคิดกัน ตอนใด คิดแต่เรื่องตัวเอง มากกว่าคนอื่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ อุบัติขึ้นมาในโลกต้องการช่วยเหลือสัตว์โลก ให้พ้นจากความทุกข์พ้นจากปัญหา เราก็บอกทางเอาไว้ ให้เราปฏิบัติ ความจริงไม่ต้องไปหาที่ไหน หาในร่างกายที่ยาววาหนาคืบเอง เพราะว่าชีวิตที่เราได้มาคือมัน เป็นสังขารธรรม ถ้าเป็นสังขารมันมีทุกข์อยู่ในตัวของสังขาร แต่คำว่าทุกข์มันหลายความหมาย หนึ่งทุกข์เจ็บปวด ก็ว่าทุกขเวทนา มีในสิ่ง ที่มีชีวิต ที่มีจิตมีวิญญาณอาศัยอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ไม่มีชีวิต เช่นภูเขาหิน แผ่นดินเรือ อะไรก็ตาม สิ่งก่อสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ไม่มีชีวิต แต่มันก็มีลักษณะเป็นทุกข์ อยู่ในนั้นด้วย เพราะมันเป็นสังขารธรรม คือสิ่งใดที่มันไม่เที่ยง สิ่งนั้นไม่มีความทุกข์อยู่ในตัว แต่ทุกข์ที่สำคัญที่สุดเพราะจิตของเรา ไม่มีปัญญาไม่มีสัมมาทิฏฐิ ก็ไปยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา เนี่ยทุกข์ที่ มันเอาชนะยาก ที่ฝรั่งมาบรม ที่สวมโมนาชาก็ดีที่เทปะภาวันก็ดี วันนี้มาได้มีโอกาส พูดให้ฝรั่งฟัง มีฝรั่งประมาณแปดสิบกว่าคน หลังจากได้มาบรรยายจบเห็นทุกคนหน้าตายิ้มแย้ม เขาสบายใจ พระมาก็อธิบาย ให้เขาเข้าใจสิ่งที่เขามาปฏิบัติอยู่ ก็มีหลายๆเรื่อง ที่มาพูดว่า พุทธศาสนา ทั้งหมดสรุป ลงในกัลยาณมิตร คือเพื่อนที่ดี พระเจ้าตรัสว่า ถ้าเราได้กัลยาณมิตร ความทุกข์ต่างๆมันก็จะเอาชนะได้ มาก็พูดให้ฝรั่งมีกำลังใจว่า พวกคนที่มาทุกคนเป็นคนดี ไม่จะเป็นคนชั่ว ไม่จะเป็นโจร ถ้าเป็นโจรเป็นคนชั่วคงไม่สนใจมาปฏิบัติอย่างนี้ ทุกคน เป็นคนดี นี่เมื่อเรามีคนดีมาอยู่กันมากๆเราก็มีกำลังก็ได้เพื่อนที่ดี แต่ว่าคำว่าเพื่อนมันมีอยู่ สองความหมาย คือเพื่อนที่เป็นบุคคล และเพื่อนที่เป็นธรรมะ ทางการที่พวกคนมาปฏิบัติธรรมเนี่ย คนจะได้เพื่อนที่เป็นธรรมะ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ก็คือสติสัมปชัญญะ และความเพียร เพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็ต้องอาศัยสติ อยู่กับเนื้อกับตัว สัมปชัญญะ แล้วก็ต้องใช้ความเพียร เมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติไปจิตใจก็มีสมาธิ พอจิตมีสมาธิ มันก็เกิดปีติอิ่มใจสุขใจ มันก็สบายใจ หายใจเข้าอยู่หายใจออกอยู่ ก็ได้อยู่กับสุข ที่ซื้อโดยเงินไม่ได้ ต้องปฏิบัติเอาเอง อันนี้พอได้สมาธิมาก็ ศึกษาต่อที่เรียกว่าวิปัสสนา ก็คือพิจารณา สิ่งต่างๆให้เห็นตามที่เป็นจริงก็คือพิจารณาสังขารนั่นเอง ชีวิตของเราทั้งหมดคือสังขาร จะเป็นรูปก็ดีเป็นนามก็ดีเป็นเบญจขันธ์ก็ดี เบญจขันธ์คือรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สรุปลงใน สังขารธรรม สังขารธรรมมันก็ไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อะไรไม่เที่ยงแต่นั้นเป็นทุกข์ในเป็นทุกข์ ถ้าไปยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรามันก็ต้องทุกข์ใจ ถ้าใครทำได้ ไม่ถือว่าเป็นเราเป็นของเรา ความทุกข์มันก็หมด เข้าถึงอมตะธรรม คือไม่มีความตาย ในความรู้สึกของผู้นั้นอีกต่อไปก็คือพระอรหันต์ พวกเรานี่ยังมีตัวตนเพราะมีอวิชชา มันยัง คอยเข้ามา ห่อหุ้มจิตใจอยู่ ก็พยายามปฏิบัติกันไปเรื่อยๆ ธรรมะของพระพุทธเจ้าพระองค์สอนไว้ สองระดับ หนึ่งระดับศีลธรรม ระดับโลกิยธรรม ระดับทั่วๆไป สองระดับสูงระดับโลกุตตรธรรม พุทธบริษัท ไม่ว่าเป็นนักบวชภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เป้าหมายเหมือนกัน เพื่อเข้าถึงอมตะธรรมอยู่เหนือความตาย และสูงสุด ก็คือพระนิพพาน ขณะนี้ ข่าวที่คน ตื่นกันมากกลัวกันมาก คือโรคระบาด โรคไวรัสโควิด ประเทศนั้นประเทศนี้กลัวกันไปหมด แต่มาสังเกตดูพวกฝรั่งเขาไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่คนไทยกลัวมากกว่า มันก็อาจจะดีสำหรับคนไทย หาทางป้องกัน อาจจะไม่ดีสำหรับฝรั่ง ถ้ามันเกิดโรคระบาดจริงๆเขาอาจ จะรับอันตรายมากกว่าเราก็ได้ การที่เขาเตือนก็เป็นสิ่งที่ดี เราก็ต้องปฏิบัติตาม กินร้อนช้อนกลางล้างมือ สวมหน้ากาก ที่อยู่กันมากๆพยายามลด การชุมนุมของคนจำนวนมากๆมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่มามีความเชื่อมั่นอยู่หนักหนึ่งว่า ถ้าเรานำธรรมะของพระพุทธเจ้า มาแก้ปัญหา ที่ว่าปัญหาของเราจะมีน้อย หนึ่งเราไม่กลัวความตาย เพราะความตายมันคู่กับความเกิด เราเกิดมาความตายมันก็อยู่แล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่าในความเกิด มันมีความตายอยู่แล้ว ให้ถ้าเกิดมาเพียงเพื่อตาย มันก็เหมือนกับสัตว์เดรัจฉานทั่วๆไป แต่พระธรรมาสัมพุทธเจ้า ได้สอน ธรรมะเอาไว้เพื่อคน เข้าถึงอมตะธรรม มีธรรมะ หมวดหนึ่งน่าสนใจมาก เรียกว่าพรหมจรรย์สิบ พรหมจรรย์สิบเนี่ยอามาก็พูด อยู่บ่อย คือการปฏิบัติธรรมประพฤติพรหมจรรย์ชีวิตประเสริฐหนึ่งฉันทะมูลกา ต้องมีฉันทะมีความพอใจเป็นมูล มูลเหตุ มนสิการะสัมภวา มนสิการะเป็นแดนเกิด ต้องใคร่ครวญพิจารณา ผัสสะ สมุทยา ปฏิบัติธรรมจริงๆปฏิบัติเมื่อผัสสะมันเกิด ผัสสะมีหกผัสสะ ผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ คำว่าผัสสะคือสิ่งสามสิ่งที่มันทำงานร่วมกัน คืออายตนะภายในกับอายตนะภายนอกและวิญญาณ มันทำงานร่วมกันยกตัวอย่าง เช่นตาถึงกับรูปวิญญาณมันเกิด ก็เป็นผัสสะ ผัสสะเนี่ยตัวสำคัญ ถ้าเราไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะ ก็เป็นโอกาสของวิชาจะเข้ามาที่ผัสสะ ผัสสะสมุทยา บรรดาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมา อยู่ภายใต้อำนาจของ เวทนา สรุปลงที่เวทนาเวทนาสโมสรนา ที่คนแต่งเนื้อแต่งตัวอาหารการกินบ้านเรือน ที่ชอบ แบบนั้นแบบนี้ล้วนแต่ เรื่องเวทนาทั้งนั้น การที่จะอยู่เหนือเวทนาได้ต้องเป็นพระอรหันต์นุน บรรลุอนุปาทิเสส นิพพานธาตุ จะอยู่เหนือเวทนาได้คนธรรมดา มันอยู่เหนือเวทนาไม่ได้ เวทนาสโมสรนา สิ่งเหล่านี้มันมีในชีวิตของเรา ในการปฏิบัติจริงๆต้องมีสมาธิประมุขขา สมาธิเนี่ยเป็นประมุข ถ้าต้องมีสติ เป็นใหญ่สตาธิปไตยะ แล้วก็มีปัญญาปัญยุตตระ ปัญญานี่เป็นสิ่งที่ยวดยิ่งสำคัญยิ่ง เราจะยังลงโท อมตะอมโตคาถา สุดท้ายปรินิพพานประโยชน์นะสิ่งสูงสุด ในพุทธศาสนาคือ พระนิพพาน ธรรมะเหล่านี้ บางอย่างมีอยู่ในชีวิตของเราแล้วแต่บางอย่างมันไม่มี ก็พยายามปฏิบัติ ให้มันเกิดขึ้นเกิดขึ้น เรียกว่าสร้างบารมี ในอย่างลมหายใจเข้าออก มันเป็นสังขาร หายใจเข้าและหายใจออก เราจะบังคับไม่หายใจเข้าออกมันบังคับไม่ได้ถ้าบังคับ มันก็ตาย จะไปกดในน้ำ ไม่หายใจมันก็ตายเอาอะไร ครอบ ไม่อากาศเข้าได้คนก็ตาย นี่มันเป็นธรรมชาติหายใจเข้าหายใจออก เนี่ยอาศัยสังขารเพื่อวิสังขาร วิสังขารคือ พระนิพพานนั่นเอง เพราะนั้นเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ก็รีบใช้เสีย มันก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะตายด้วยโรคอะไรโรคภัยไข้เจ็บ มันมากมาย เนี่ยมามาเกาะสมุยได้ยินข่าวว่า มีโยมที่เป็นญาติญาติ ไปอยู่ประเทศออสเตรเลียไปฝึก เป็นนักบิน เรียนจบแล้วเป็นนักบิน พร้อมได้ทำการบินได้แต่เครื่องบินมันชนในอากาศ เสียชีวิตพาศพ มาเผาที่เกาะสมุยนี่เองก็เป็นญาติญาติกัน นั่นชีวิตมันไม่แน่นอน แต่ละปีแต่ละปีที่คนเดินทางกันอย่างวันสงกรานต์ ตายมากกว่าโรคโควิด เป็นร้อยร้อย บาดเจ็บเป็นพันพันหรือเป็นหมื่นทุกปี ทั้งความตายนี้เป็นที่แน่นอน พระเจ้าจึงสอนให้เรา พิจารณาความตายอยู่เป็นประจำเพื่อไม่ประมาท เพื่อรีบใช้ชีวิตที่เรามีอยู่นี้ ให้เดินทางไปสู่อมตะ คือความไม่ตาย เอาละวันนี้ท่าน เจ้าหน้าอำเภอพระครูธิริทีปะคุณากรไม่ได้มา เพราะโชคดีท่านประสิทธิ์ ได้มาอาตมาก็มีพระสององค์ แล้วต่อไปนี้ก็ปฏิบัติกัน ควรจะตั้งคำถาม ว่าเกิดมาทำไม จะเกิดมาเพื่อตายแล้วก็ ไม่ต้องปฏิบัติ ถ้าเกิดมาเพื่อ บรรลุอมตะธรรม ก็ต้องสนใจปฏิบัติ ในที่ทุกหนทุกแห่ง มันมีแต่สังขารเท่านั้น แล้วก็ ลักษณะมันไม่ได้เหมือนกัน มีดีมีชั่วอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะนั้นเมื่อ อารมณ์ต่างๆมากระทบจิตใจของเรา ก็พยายามทำให้อยู่เหนือความยินดียินร้าย อภิชฌาและโทมนัส ก็ใช้ ธรรมะที่เรียกว่าโพธิปักขิยธรรม มีสติปัฏฐานทีสัมมาปัฏฐานทีอิทธิบาททีอินทรีห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคองแปด ที่เราปฏิบัติธรรมคือปฏิบัติ โพธิปักขิยธรรม ถ้าไม่ปฏิบัติโพธิปักขิยธรรม ไม่มีทาง ที่เอาชนะความทุกข์ได้ พระเจ้าตรัสว่าแม่ไก่ มันออกไข่มา สิบฟองสิบสองฟอง ถ้าแม่ไก่กกไม่ดีลูกไก่จะออกมาไม่ได้ แม่ไก่ต้องกก ฟองไข่อย่างดี เมื่อเวลาผ่านไปผ่านไป ลูกไก่ในฟองไข่ก็โตขึ้น มันก็ใช้ ปากหรือใช้เล็บ ทำลายกระป๋องไข่แล้วมาออกมาเป็น ลูกไก่ ฉันใดก็เหมือนกัน ถ้าปฏิบัติอยู่ในโพธิปักขิยธรรม เช่นสติปัฏฐานที่ ที่เรากำลังจะปฏิบัติกันต่อไปนี้ นี่คือหนทาง อันขอญาติโยมพอใจ อาศัยกายบ้างเวทนาบ้างจิตบ้างธรรมะบ้างเป็นที่อยู่ของจิต จะลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็ตามลมไปหายใจก็ตามลมมา อย่าจิตมันไปอยู่กับเรื่องอื่น อยู่กับปัจจุบัน แต่ที่ที่ท่านประดิษฐ์พวกก็น่าสนใจอดีตมันก็ผ่านไปแล้วอนาคตยังไม่มา พยายามอยู่กับปัจจุบัน แต่ว่าสำคัญที่สุด เรายอมปฏิบัติให้ครูตักเป็นคน กำหนดเวลาพอถึงเวลาก็เลิกกัน